定期的に変更します入浴剤入りのバスタブと、それからマイクロバブルによるシルキーなバスタブが用意しております。
นักธุรกิจไทยญี่ปุ่นเจาะตลาดสุขภาพนำศาสตร์โรริวซาวน่ามาบำบัดให้คนไทยแห่งแรกของประเทศไทย คุณทาดาชิคาโต้ประธานบริษัท ICHIRIN WELLNESS จำกัด พร้อมด้วยคุณมิอุระโยชิกะรองประธาน คุณสุชาติเจ้าของบริษัทผู้ผลิตลูกชิ้นโอเด้งโกเด้งร่วมตัดริบบิ้นเปิดร้าน ICHIRIN WELLNESS ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ โรริวซาวน่ามีความพิเศษกว่าซาวน่าอื่นๆ เนื่องจากการส่งคลื่นความร้อนจากพนักงานของเรา จะช่วยให้ร่างกายกระตุ้นการผลิตออกซิเจน และส่งสารอาหารไปยังเส้นเลือดฝอยในร่างกาย ทำให้เกิดการปล่อยกรดแลคติกเพื่อลดความเหนื่อยล้าอีกทั้งกลิ่นหอมซึ่งราดไปบนหิน จะช่วยให้ท่านได้รับความสดชื่น ส่งผลต่อการควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของโรริวซาวน่า เพียง สิบถึงสิบห้า นาที จะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นและดีท็อกซ์ได้อย่างสูงสุด ระหว่างเข้าโรริวซาวน่าประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที การนำศาสตร์นี้มาใช้เพื่อให้ลูกค้าชาวไทยและต่างชาติ ได้สัมผัสการผ่อนคลายที่คนญี่ปุ่นสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยตกแต่งร้านให้มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น ทั้งห้องซาวน่า ห้องออนเซ็น และห้องนวดนวัตกรรมบนพื้นที่กว่า หกร้อย ตารางเมตร ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
定期的に変更します入浴剤入りのバスタブと、それからマイクロバブルによるシルキーなバスタブが用意しております。
ค่ะในพื้นที่แต่ละฝั่งนะคะจะมีฝั่งที่เป็นบ่อแช่น้ำร้อนนะคะเราก็จะมี เทคโนโลยีนะคะนำเครื่องที่ผลิต micro bubble นะคะซึ่งเวลาแช่แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนเราอยู่บน silk bath ผ้าไหมนะคะก็คือจะได้ความละเอียดนุ่มนวลของน้ำมากๆนะคะแล้วก็อีกบ่อที่เป็นบ่อแช่น้ำร้อนปกติเนี่ยก็จะมีการนำผงสมุนไพรนะคะของประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งจะให้คุณสมบัติต่างๆนะคะในรูปแบบต่างๆก็นำมาเปลี่ยนให้ทุกท่านได้ชื่นชมแล้วก็สนุกกันนะคะ
ICHIRIN WELLNESS ของเรานะคะที่อยู่ที่ตึกเนเบอร์ ยี่สิบสี่ สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะคะ จะมีการบริการแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ ก็คือดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ ที่อยู่เป็นพื้นที่ของออนเซ็นแล้วก็ห้องหินร้อนนะคะ ที่อยู่ที่ชั้น ห้า นะคะ จากนั้นก็จะมีเรื่องของความสวยความงามนะคะ ซึ่งเราจะใส่ใจดูแลลูกค้าในเรื่องของทำให้มีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะทำให้เกิดความสวยงามด้วยนะคะ ก็จะมีบริการที่ชั้น สี่ นะคะฉะนั้นในโซนของออนเซ็นกับหินร้อนที่ทุกท่านจะได้เข้ามาใช้บริการนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่แบ่งเป็น สาม area นะคะ area แรกก็จะเป็นออนเซ็นแน่ๆอยู่แล้วนะคะออนเซ็นก็จะมีความพิเศษก็คือเราจะมีบ่อหลายๆชนิดนะคะ แล้วก็ที่แปลกไปกว่านั้นคือที่นี่ค่ะจะมีการได้รับบรรยากาศทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยมีการสลับห้องกันด้วยนะคะในบางช่วงนะคะฉะนั้น การให้บริการในส่วนของน้ำออนเซ็นแล้วก็บรรจงคัดสรรน้ำที่เป็นสมุนไพรจากญี่ปุ่นด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำเรื่องของ silk bath แล้วก็กระชับผิวด้วยน้ำเย็นนะคะส่วนอีกโซนหนึ่งก็เรียกว่าเป็นโซนซาวน่านะคะซาวน่าก็จะมีทั้งซาวน่าแห้งแล้วก็ซาวน่าเปียกนะคะซาวน่าแห้งเรียกภาษาญี่ปุ่นเราก็คือกัมบังโยคุนะคะจะเป็นห้องนอนหินร้อนนะคะซึ่งมีความพิเศษตรงที่ว่าจะเป็นหินที่เป็นหินจากญี่ปุ่นเลยนะคะจะคุณภาพแล้วก็พลังของหินเนี่ยก็จะส่งให้ร่างกายได้มีการบำบัดในเรื่องต่างๆมีการเยียวยารักษาโรคต่างๆนะคะทำให้อาการบาดเจ็บหรือว่าผ่อนคลายนอนไม่หลับเรื่องของการดีท็อกซ์ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ หินที่มีพลังที่สุดของที่นี่นะคะก็คือหินลาวาภูเขาไฟนะคะเป็นหินลาวาภูเขาไฟจากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ในบางช่วงคือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะมีการ มีโยคะร้อนในห้องนี้ด้วยนะคะก็ยังไงเรียนเชิญนะคะส่วนไฮไลท์ของเรานะคะที่นี่จะมีสองจุด สองจุดนะคะก็คือ โรริวอัลกูสซาวน่านะคะจะเป็นที่แรกที่เดียวในเมืองไทยเลยก็คือซาวน่าที่เราจะใช้เวลาอยู่ในห้องนั้นเพียงสิบห้านาทีนะคะแต่ได้รับบรรยากาศความสนุกด้วยนะคะได้ดีท็อกซ์ร่างกายด้วยนะคะเหมือนกับเราไปออกกำลังกายประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะออกจากห้องโรริวอัฟกูสซาวน่าเนี่ยทุกคนจะได้ผ่อนคลายแล้วก็ตัวเบาเลยนะคะแล้วก็ไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือตู้ความเย็นนะคะที่เราใช้อุณหภูมิติดลบหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะคะในการบำบัด ท่านนะคะก็ท่านไหนที่มี อาการนอนหลับลึกนอนหลับไม่ลึกนะคะหรือว่าไม่มีประสิทธิภาพในการนอนซึ่งมันจะส่งผลเสียต่อองค์รวมของร่างกายนะคะก็มาใช้บริการที่เรารับรองเลยว่าท่านจะรู้สึกดีขึ้นมากๆนะคะ